สนับสนุนโดย เที่ยวเย็นใจไปกับแตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ศูนย์
ตอนนี้เราอยู่ที่คลอง สิบสอง ที่รังสิตปทุมธานีนะครับ มีมีต้นไม้ที่มีมนุษย์มันมาตัดให้มันเป็นรูปทรงมีหมีมีมีหมา มีหมู มีช้าง อยากจะเข้าไปดูว่าคนที่นี่เขาทำกันอย่างไรต้นนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงอ่าเข้ามาคุยเลย
ครับ ครับผม
ลุงครับ ผม
ครับผม
ผมชื่อแดเนียลครับ
อยู่
ลุงชื่ออะไรครับ
ผมผู้ใหญ่อ้วนครับผม
ผู้ผู้ใหญ่อ้วน แต่ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
ก็ดูพอพอโอ้ไม่ต้องไม่ต้องมากขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นแบบรับรับ
โอ้ อืม อืมครับผม ครับ
ชมเป็นรายการที่แบบ
ครับผม
สามารถชมได้ทุกวัยนะครับ
ก็ตอน ตอนนี้เรากำลังเนี่ยตัด <laughs> อยู่
ใช่ ทำไมถึงคุณลุงชอบตัดต้นไม้ให้เป็นรูปทรงสัตว์อย่างนี้นะครับ
คือว่าเราทำเป็นในสินค้าขายฮะ ตามสั่งด้วย ลูกค้าเอาไปจัดสวนแล้วก็เอาไปขายต่ออะไรเงี้ย
ต้องเป็นต้นไม้เฉพาะหนึ่งไหมหรือเป็น
เป็นเฉพาะหนึ่งฮะไอ้อย่างนี้เขาเรียกชาฮกเกี้ยนครับผม
เป็นชนิดอะไร
มันจะสวย
อืม มันจะสวย
มันจะเรียบ แล้วก็เลี้ยงง่ายเนี่ยกระต่าย
สัตว์ตัวไหนยากที่สุดนะครับคุณลุง
ที่ยากที่สุดก็คือคือสิงห์ฮะคือว่าลายมันเยอะครับผม เต็มช้าก็เขาเพื่อนเนื้อทุกตัวยิ่งใหญ่
แล้วเริ่มต้นเริ่มต้นอย่างไรครับคุณลุง
เริ่มต้นเราก็ต้องออกแบบแล้วดัดเป็นโครงออกมา ต้อง
ทำที่นี่ด้วยเหรอครับ
ที่นี่ครับต้องเชิญไปดูด้านในเลยครับ
ผมขอช่วยทำได้ไหม
โอ้ได้เลยครับหมายยิ่งเอ่อยิ่งจะหาคนงานอยู่ฮะ
นี่เป็นแบบศิลปะอีกอย่างหนึ่งที่อยากดู อ้าวพอดีเลยเรามาพอดีเลย
ไปโอ้ก็ดีเลย
ดีครับ
ก็ดีเลย
โอเค โอเคครับ ลุงพาแดเนียลเข้าไปที่โรงงานนะครับ โรงงานแล้วก็จะเห็นว่ามีหลาย ๆ คนทำงานอยู่นะครับ แล้วคุณลุงครับถ้าผมจะช่วยทำงาน แล้วก็จะให้แดเนียลทำช้างเหรอครับ
โอ้ยเอาทำไอ้นี่ดีกว่าตัวทรงคริสต์มาสดีกว่า ง่ายกว่า
ถ้าผมอยากจะลงมือทำอยากจะช่วยจะทำให้แดเนียลทำยังไงครับ
มัดลวดฮะ มัดลวดล็อกให้มันอยู่ฮะ
มัดมัดลวด
น่านี่เดี๋ยวผมทำให้ดูหนึ่งอันก่อนแน่
อ่าทำตัวอย่างอันนี้
ตัวอย่างเลยครับนี่บิดไปเรื่อยๆบิดไปเรื่อย
แล้วก็ต้องปิดปิดปิดหมายถึงว่าทุก
ๆเดี๋ยวมันก็ขาดล็อกทุกทุกทุกเส้นนะล็อกทุกเส้นอ่าเราคุณคุณลองดู
ทุกทุก ทุกชั้นทุกเซน
คุณลองดู
ต้องล็อกกันทำไมครับ
ล็อกเพื่อให้มันอยู่ให้อยู่ในแนวของมัน
อ๋อไม่ให้
เพื่อให้เส้นสวยงาม แล้วก็เอาต้นไม้ใส่เกาะไปตามเนี้ยนี่ฮะ
ครับ
อย่างนี้
ขับไปอย่างนั้นแล้วก็
อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ดันขึ้นมาอย่างนี้
แล้วก็ อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ
นี่ นี่ อย่างนี้
โอ้แล้วก็ให้แดเนียลอันนี้ตาผมนะครับเอาครีม
อ่าอ่าตาตาตาคุณอืม
แล้วก็หมุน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 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอันนี้พอไหม
หมุน ครับผม ผ่านครับ
เอาแบบนั้น
อ่า อ่าหมุน
อ๋อ
อ่า
แล้ว เราไปเดินในสวนในสวนต้นไม้นะครับเราก็เห็นว่าสัตว์บางสัตว์มันดูเหมือนแบบเป็นตัวจริงนะครับเหมือนรวมถึง
ครับ
แมวด้วย
อืมครับผม
ผมจะไม่เชื่อว่าอันนี้มันเป็นเป็นต้นไม้มันดูเหมือนมันแมวตัวจริงนะ
อืม
หมุนไป
น่าแหละ
หมุนมา หมุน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 
อ่า
แล้ว
อ่าโอเค
ได้แล้วหมุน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 ไปเรื่อย
อ่าหมุนหมุนไปเรื่อยๆอ่า
ๆหมุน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  หมุนกันอย่างนี้
อ่าโอเคผ่าน
ได้ไหม การทำสวนไม้ดัดจะเป็นอีกหนึ่งมืออาชีพในประเทศไทยที่น่าสนใจมากครับศิลปะอยู่คู่กับธรรมชาติผมรู้สึกว่างานแบบนี้จะเป็นการผสมผสานกันที่ดีมากครับ โอเคนะครับถ้าจะมาที่คลองรังสิตนะครับมีคนบอกว่ามีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ห้ามพลาดนะครับนั่นคือผลไม้ที่เป็นขึ้นชื่อที่นี่นั่นคือ ส้มเขียวหวาน <laughs> ส้มเขียวหวานคือ green sweet ส้มตกลงว่าเป็นเป็น green หรือเป็น orange ส้ม green เขียวหวาน green sweet orange ไม่รู้แต่เขาบอกว่าเมื่อก่อนก็มีเยอะแยะนะครับแต่ตอนนี้น้อยลงแต่ผมนัดกับลุงคนหนึ่งชื่อลุงผู้ใหญ่เขามีสวนผลไม้สวนส้ม ใช่ไหมน่าจะเป็นที่นี่ใช่ไหมพี่ติ มีการชนรถหน้าบ้าน อันนี้เป็นสัญลักษณ์เขาบอกว่าอ่าจะถึงแล้ว โอ้ธรรมชาติแบบนี้สวยนะ อ๋อนี่คงเป็นลุงผู้ใหญ่นี่ สวัสดีครับลุงผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแดเนียลครับ อ่าผมเป็นคนที่ติดต่อเรื่องว่าจะมาดูส้มนะครับ
ครับครับครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่อ๋อนี่เป็นภรรยาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะ
โอ้
อันนี้เป็นปลัดเทศบาลเมืองสนั่นรักครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ท่านปลัดที่นัน
ผมแดเนียลครับ
เออ
แล้วส่วนส้มเขาเรียกว่าส้มเขียวหวาน
ครับ
ตกลงมันเป็นเขียวหรือเป็นส้ม
ส้มพันธุ์นะพันธุ์เขียวดำเนิน
เป็นเป็นชื่อพันธุ์
ครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือสวนส้มตรงนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้มันใหญ่มากมันสวยจริงๆอ่าแล้วลุงเราจะเราจะข้ามไปยังไงครับ
เดี๋ยวนั่งเรือไป
นั่งเรือลำนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้
ครับ
พร้อมไหม
เออ
ว้าว มีมีพายไหมครับ
เออ ฮะ
มีพายไหม
พายไม่มีอะวันนี้
แล้วเราจะไปได้ไง
เดี๋ยวเอาไม้นี่ถอไป
โอ้แบบนี้โอ้แบบวิธีแบบธรรมชาติมากเลยดีมากๆเลย
ครับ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 
นะครับ โอ้
อ่ะ
แล้ว ให้ผมยื่นไหมโอเค
ยืนก็ได้ เดี๋ยวนี้ขึ้นไปก่อน
ขึ้นใช่ไหม
อ่าขึ้นไปตากแดดก่อน
พร้อมไหมครับโอเค โอเค ถึงแล้วครับอันนี้เกาะของผมนะครับ เกาะสวนส้ม ที่ คุณลุงจะทิ้งผมไว้แล้วก็มาหลับพรุ่งนี้ไม่เป็นไรไม่ร้อนผมอาบแดดไม่เป็นไรครับแล้วผมข้ามข้ามมาแล้วในที่ที่คลองที่เกาะนี้เห็นว่าสวนของลุงมัน ย้ายมากๆมันมันกว้างเท่าไหร่ครับคุณลุง
เนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่อะเชิญนะ
คุณลุงมาทำมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้สามปีกว่าแล้วส้ม
สามปีมีคนบอกว่าห้าสิบปีที่แล้ว คลองรังสิตมีสวนส้มแบบเต็มไปหมดเลยมีเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
แต่ก่อนนี้ส้มเขียวหวานที่บ้านเรานี้ปลูกเยอะตอนนี้เหลือน้อยเพราะว่าเรื่องดินฟ้าอากาศแล้วมันมันมีปัญหาเรื่องโรคร่วงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ลองมาทำดู
ครับ เปลี่ยนไป ส้มเขียวหวานของรังสิตคลองรังสิตมันแตกต่างจากส้มทั่วๆไปยังไงครับ
มันหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
มันไม่หวานอย่างเดียวส้มพันธุ์นี้
โอเค
หวานอมเปรี้ยวแต่อร่อยนะ
วันนี้จะไปทำอะไรจะไปดูแลไหมหรือก็ต้องพ่นน้ำไหมหรือจะทำอะไรครับ
จะไปตัดแต่งกิ่ง
ต้องตัดกิ่งทำไมครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจ
ตัดกิ่งที่ ตัดกิ่งที่เสียออก
อ๋อที่แก่แล้ว
ค่ะ
ตัดออก
ใช้ไม่ได้กิ่งนี้ก็ตัดออกได้
แต่สำหรับผมมันดูเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้เหรอครับโอเคตัดเลยนะครับ
มา ครับไปไปแย่งอาหารกิน
ซึ่ง
เนี่ย
รู้ได้ไงว่าอันนี้อันนี้เสียแล้วเพราะว่าสำหรับผมมันดูเหมือนกันเหมือนทุกๆกิ่งเลยครับ
มันจะเป็นกิ่งจะเริ่มจะแห้งแล้ว
แล้วจะทำอะไรกับลูกส้มที่ยังติดอยู่ มันเสียไหม
เสียครับทิ้งครับอันนี้กินไม่ได้ยังกินไม่ได้
เสีย แล้วผมอยากลองตัด
ได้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 
อยากจะช่วย <laughs> อยากจะช่วยไม่ได้ทำอะไร อ่า
ให้เหลือกิ่งนอกข้างนอกออก
กิ่งนี้ เอาทั้งหมด
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โอ้
ไม่เอากิ่งนี้ใช้ได้ครับครับครับ
เอาเฉพาะอันนี้ เอาเฉพาะอันนั้น
อ่า
โอเคชัวร์แน่นอนเพราะว่าอันนี้เป็นเป็น one way นะ
ครับ
โอ้มันไม่ออก อ่ะตัดออกแล้วโอเค
เนี่ยพยายามจะต้องตัดให้มันโล่งข้างใน
อ่า
ให้มันโล่งขึ้น
สนุก
กิ่งนี้ก็เอาได้ฮะ
อ่าเอาอันนี้ด้วย
เนี่ย
ตัดอันนี้ออกใช่ไหมครับ
ได้ฮะ
อ่า อ่าได้แล้ว อ่า
แดเนียล
อืม
ครับผมโอ้
อยากชิมส้มไหม
อยากชิมอยากกิน
ที่ต้นนี้ยังทานไม่ได้ แต่ที่นี่ทานได้ ชิมได้เลย
ส้มคลองรังสิตนะครับส้มเขียวหวาน อืม ว้าวอร่อยมากๆหวานมากด้วยอืมชื่อเขียวหวาน มันกรีน แล้วก็สวีท เปลือกนอกเรากินได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
แต่แดเนียลจะลองชิมสักหน่อยไหม เพราะว่าที่นี่ปลอดภัย
แม่บอกว่า มีไว้ที่มันซื้อโอ้มันคมมากเปรี้ยว
แต่มันมีประโยชน์นะ แต่ทานได้สบายใจเพราะว่า
ว้าว
ใช้อินทรีย์ ในการดูแล
โอ้อินทรีย์อะไรครับ
มูลสัตว์
มูลสัตว์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมกินมูลสัตว์แล้วครับ
โอ้ มันไม่ใช่แล้ว มันถูกดูดซึมขึ้นมาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์หมดแล
อ๋อ้
ว
อ๋อนี่คมมากคมมากๆ
แต่มีประโยชน์
แต่ มีประโยชน์ถ้าจะไม่ตัดไม่เด็ดลูกแล้วจะมีอะไรอีกให้แดนช่วยไหมครับคุณลุง
เดี๋ยวจะให้แดเนียลไปช่วยรดน้ำ มาแล้วต้องใช้
เอาไปช่วยเราน้ำ เรากำลังจะรดน้ำต้นส้มเขียวหวานนะครับ ใช้เกษตรอินทรีย์ก็ดูแลสุขภาพของเราดูแลดินดูแลน้ำ โอ้ นี่เป็นประสบการณ์แปลกมากเราเรารดน้ำให้ต้นส้นส้มแล้วก็ปลาเข้าไปในเรือของเราปลาเข้ามาทำไมครับลุง
อืม ปลาพันธุ์นี้เขาชอบโดด
คิดว่ามันเห็นกางเกงสีสีแดงของเดี๋ยวนี้เราก็มันตกใจแล้วมันเข้าไปในเรือ
ผม ผมก็ว่าหน้ามันใกล้เคียงเหมือนกันนะ
เราจะปล่อยดีกว่าเนาะ
<laughs> ปล่อยดีกว่า
อ่าครับโอเคน้องปลานะครับ
ครับครับ ครับ
เชิญ ประสบการณ์ดีนะครับรดน้ำต้นส้มส้มเขียวหวานนะครับอันนี้เป็นเป็นผลไม้คืนชื่อผลไม้ที่อร่อยแล้วก็ลักษณะดีของคลองรังสิตที่ทุกคนประเทศไทยก็รู้จักทั้งหมดนะครับ ผมรู้สึกว่าเราก็ต้องรักษาของดีๆท้องถิ่นอย่างนี้เอาไว้นะครับแล้วถ้ามีของดีของ คืนชื่อทุกทั่วภาคทุกประเทศไทยนะครับต้องดูแลดีๆต้องสนับสนุนอุดหนุนไว้เพราะว่าจะให้คนรุ่นหลังมีของดีๆอยู่คู่กับเมืองไทยตลอดไปนะครับ
Trip for Mom เที่ยวหรูคู่คุณแม่ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สาม วัน สอง คืน รับพลังชีวิตเยี่ยมชมสะดือมังกร ณ หาดเตยงาม ปลูกดอกไม้ทะเลเกาะแสมสาร ชมป่าสิริเจริญวัฒน์ในพระราชดำริ กินหนักพักหรู นำโดยนิกกี้ณฉัตรและคุณแม่ ที่จะมานำกิจกรรมเสริมรักแม่ลูกอีกมากมาย เดินทาง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ และแขกสุดพิเศษ แดเนียล เฟรเซอร์ พิธีกรรายการหลงรักยิ้ม ติดต่อสอบถามที่แตงโมทัวร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ราคาเบาๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ